สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยวันนี้ผมมีทัศนฟุตบอลมานำเสนออีกเช่นเคยครับผมแต่ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมส่วนเพื่อนๆท่านไหนไปเข้าร่วมครอบครัว วี พี กับผมบอกได้คำเดียวครับผมว่าตัวเน้นๆในนั้นหวานเจี๊ยบทุกวันเลยครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับผมในศึกซาอุดีโปรลีกระหว่างอัลอาลีเปิดบ้านต้อนรับการเยือนต่ออัลอิติฟากนะครับผมทางเจ้าบ้านอัลอาลีต้องบอกตามตรงว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยยอดเยี่ยมจริงครับผมห้านัดหลังสุดคือชนะสี่เลยแล้วก็สะดุดแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นก็คือแพ้ต่ออัลอิติฮัดนั่นเองนะครับผมส่วนฟอร์มนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะคู่แข่งได้สี่ประตูต่อหนึ่งเลยครับผมแล้วทำประตูเกินสองประตูทุกเกมเลยด้วยนะครับผมส่วนผู้มาเยือนอย่างอัลอิติฟากเองฟอร์มช่วงหลังมานี้สวิงไปมามากครับผมมีทุกผลการแข่งขันเลยห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนัดนะครับผมสองนัดล่าสุดนี้ไม่ชนะใครเลยเปิดบ้านเสมอคู่แข่ง ศูนย์ศูนย์ แล้วก็บุกไปชนะคู่แข่งหนึ่งประตูศูนย์นั่นเองนะครับผมส่วน head to head ของคู่เนี่ยเจอกันมาช่วงหลังเสมอกันบ่อยนะครับผมแล้วทำประตูกันได้น้อยมากนัดล่าสุดก็เสมอกันมาศูนย์ประตูศูนย์ด้วยนะครับผมแต่ผลชัยชนะที่ได้ก็คือจะไปออกทางอัลอาลีซะมากกว่านะครับผมแล้วเนี่ยอัลอาลีเองได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยนะครับผมผมก็มองว่า ด้วยเพิ่งได้แชมป์มาด้วยแล้วก็ด้วยฟอร์มการเล่นของนักเตะหลายๆคนเนี่ยผมถือว่าโอ้โหโอเคเลยนะครับผมด้วยระบบการเล่นที่ดีด้วยนะครับผมส่วนอัลอิติฟากเองก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมช่วงนี้ฟอร์มสวิงมากแต่ก็น่าจะมาสู้ได้สูสีนะครับผมแต่ผมก็ยังมองว่าใครไปทางเจ้าบ้านอัลอาลีเนี่ยหวานเจี๊ยบแน่นอนครับแล้วก็มาที่คู่ที่สองนะครับผมไปทางลีกเยอรมันหน่อยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เป็นนัดเพย์ออฟว่าใครจะตกชั้นหรือใครจะเลื่อนชั้นนะครับผมระหว่างไฮเดนไฮม์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนต่อเอฟเฟนเบิร์กนะครับผมทางเจ้าบ้านไฮเดนไฮม์เองฟอร์มช่วงหลังมานี้ก็ไม่ดีเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เจ้าตัวเองก็รั้งอันดับอยู่ที่ สิบหก ของตารางนะครับผมต้องเพย์ออฟกับทีมดิวิชั่นสองนั่นเองนะฮะส่วนฟอร์มการเล่นของไฮเดนไฮม์เองก็ห้านัดหลังสุดก็ชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนัดนัดล่าสุดคือแพ้เบรเมนมาสี่ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวแต่ก่อนหน้านั้นก็บุกไปชนะเอ่อยูนิโอนเบอร์ลินได้ สามศูนย์ ถือว่ายังใช้ได้นะครับผมห้านัดหลังสุดต่างจากผู้มาเยือนจากเอฟเฟนเบิร์กนะครับผมห้านัดหลังสุดนี่คือไม่แพ้ใครเลยชนะสามเสมอสองนะครับผมนัดล่าสุดคือบุกไปชนะชาวเก้ศูนย์สี่ได้สี่ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมส่วน head to head ของคู่เนี่ยเจอกันมาช่วงหลังสวิงกันไปมานะครับผมผัดกันแพ้ผัดกันชนะแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไฮเดนไฮม์นะครับผมที่ชนะได้มากกว่าแต่ผมก็ยังมองว่าคู่เนี้ยเจอกันทีไรอ่ะมักจะทำประตูกันได้น้อยด้วยนะครับผมไฮเดนไฮม์เนี่ยได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านนะครับผมส่วนเอฟเฟนเบิร์กเองก็น่าจะมาด้วยกำลังใจที่ชนะมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมผมก็เลยมองว่าคู่นี้ใครไปทางผู้มาเยือนอย่างเอฟเฟนเบิร์กเนี่ยหวานเจี๊ยบแน่นอนครับแล้วก็มาที่คู่สุดท้ายคู่ที่สามนะครับผมไปทางลีกของฮอลแลนด์นะครับผมระหว่างทเวนเต้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนต่อ เอ็น อี ซี นะครับผมทางเจ้าบ้านทเวนเต้เองฟอร์มช่วงหลังมานี้ไม่ดีเลยครับผมห้านัดหลังสุดคือชนะสองแล้วก็แพ้ไปถึงสามนัดนัดล่าสุดคือแพ้ต่ออาแจ็กสองประตูศูนย์นะครับผมแล้วก่อนหน้านั้นก็แพ้ต่ออาแซอักมามาสามประตูสองนะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นก็ยังมีผลชนะบ้างแต่ก็ไม่ได้ชนะทีมใหญ่อะไรและก็ยังไปอยู่กลางๆตารางอยู่นะครับผมอาจจะไม่ได้ถึงค่อนข้างล่างมากแต่ก็ยังอยู่ที่ว่าไม่ได้ลุ้นไปพื้นที่ยุโรปอะไรซะมากเท่าไหร่นะครับผมสำหรับทีมเจ้าบ้านอย่างทเวนเต้ต่างจากผู้มาเยือนอย่าง เอ็น อี ซี เองฟอร์มช่วงหลังวันนี้ถือว่า รันชัยชนะมาอย่างต่อเนื่อง สาม นัดติดนะครับผมชนะคู่แข่ง สองหนึ่ง ชนะ สามศูนย์ ชนะอาแจกได้ด้วย สามประตูศูนย์นะครับผมและฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดก็ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นัดนะครับผมส่วน head to head ของคู่เนี่ยเจอกันมาช่วงหลังทำประตูได้เยอะมากนะครับผมแล้วก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาโดยตลอดคาดเดาได้ยากว่าจะไปออกหน้าไหนนั่นเองนะครับผมส่วนผมก็มองว่าคู่เนี่ยถ้าให้มองเลยอ่ะเจ้าบ้านน่ะน่าจะด้วยฟอร์มการเล่นแล้วอ่ะน่าจะสู้แบบกันได้สูสีอยู่พอสมควรแต่ผมก็ยังเชื่อโมเมนตัมของทีมผู้มาเยือนนะครับผมใครไปทาง เอ็น อี ซี เนี่ยหวานเจี๊ยบแน่นอนครับแล้วสามแมตช์สุดเด็ดประจำวันนี้ที่ผมจัดให้ก็จะมีอัลอาลีเอฟเฟนเบิร์กแล้วก็ เอ็น อี ซี นะครับผมใครไปตามนี้หวานเจี๊ยบแน่นอนครับผมส่วนเพื่อนๆท่านไหนสนใจตัวเน้นๆเนี่ยเข้าไปที่บ้านเขียวของผมได้เลยนะครับผมแค่ทุกคนปัดขวาไปที่ใต้รูปหน้าโปรไฟล์อ่านทำความเข้าใจสักนิดนึงรับรองได้เลยว่าครอบครัว วี พี ของผมเนี่ยตัวเน้นๆในนั้นหวานเจี๊ยบทุกวันแน่นอนครับ